คุณผู้ชมคะหลังจากที่โผครม.เศรษฐาหนึ่งทยอยออกมาค่ะก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าไม่ปรากฏชื่อพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยผู้ที่เคียงบ่าเคียงไหล่พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลและยังเป็นผู้ที่ชาวเน็ตบอกว่าเป็นคนลงมือผลักก้าวไกลลงจากเรือค่ะและหลังจากพิธีโปรดเกล้านายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะท่านเสรีพิศุทธ์ก็หายเงียบไปจนชาวเน็ตต้องประกาศตามหาค่ะล่าสุดค่ะท่านเสรีพิศุทธ์ก็มีความเคลื่อนไหวด้วยการเร่งตรวจสำนวนส่งฟ้องส่วนจะเป็นใครท่านบอกเดี๋ยวก็รู้เองค่ะจากกรณีที่ก่อนหน้านี้นะคะชาวเน็ตได้ตามหาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเพราะหลังจากที่ออกสื่อล่าสุดก็ในพิธีโปรดเกล้าแต่งตั้งนายเศรษฐาทวีสินขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย แล้วทางด้านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ค่ะก็หายเงียบไปเลยจนมีคำถามว่าเสรีหายไปไหนยิ่งในโผครม.เศรษฐาหนึ่งก็ไม่ปรากฏชื่อท่านครองเก้าอี้สักกระทรวงล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ค่ะก็มีความเคลื่อนไหวในเพจ Facebook โดยโพสต์รูปภาพแต่งตัวสบายๆใส่เสื้อสีเขียวสกรีนคำว่านาแกกำลังนั่งอ่านกองเอกสารจำนวนหนึ่งอยู่พร้อมข้อความระบุว่าเร่งตรวจสำนวนก่อนส่งฟ้องหมายศาลถึงใครคงรู้เองครับ อย่างนี้ต้องรอติดตามตอนต่อไปค่ะหวยจะไปออกที่ใครแล้วใครจะได้เป็นผู้รับหมายศาลฉบับนี้หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะทำให้มีคนมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะบางคนบอกว่าจัดไปให้หนักครับป๋าเอาให้จำแต่ก็มีส่วนหนึ่งนะคะบอกว่าหมดศรัทธาสู้ๆครับสมัยสุดท้ายแล้วหรือแซวว่าได้คุมกระทรวงไหนไหมอย่างคุณปวินค่ะนักเคลื่อนไหวก็ได้มาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าอยากให้ท่านได้สักกระทรวงโดยก่อนหน้านี้นะคะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ค่ะก็ได้โพสต์เผยว่าเสรีพิศุทธ์ลงมติเห็นชอบให้เศรษฐาทวีสินเป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทย พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ลงมติเห็นชอบให้เศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ตามมาตรา สองเจ็ดสอง ในการประชุมร่วมกันของรัฐสภา ลงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ รัฐสภา เมื่อพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้แล้วนะคะ ชาวเน็ตก็สบายใจได้ค่ะ ส่วนสำนวนที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กำลังตรวจอยู่นั้น จะไปถึงหน้าบ้านใครก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ หากมีความคืบหน้าหรือว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงนะคะ ต้นอ้อจะมาแจ้งให้ทราบทันทีค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ